ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาหาควายไปเลี้ยงนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กลางทงกลางทาครับพี่น้องอยู่ทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมคอกของไอมิดด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีควายทั้งหมดสองโคมนะครับกับอีกสองสาวนะกับอีกหนึ่งแม่ท้อง
ครับผม
นะครับตัวผู้อีก2ตัวครับพี่น้องนะครับท่านที่กำลังหา
นั่นกับแม่ท้อง
แม่ท้องนะครับผมไปเลี้ยงนะครับผมนะครับตัวท้องเพิ่นก็รับประกันให้ด้วยครับพี่น้องตัวท้องโดยหมอเขตนะครับอยู่ฟาร์มเพิ่นใส่บริการหมอเขตตลอดนะครับในการตรวจอัลตราซาวด์ท้องนะครับเอานะครับก่อนเบิ่งราคาแต่ละตัวในคอกในฟาร์มของไอ้มิตรเพิ่นนะครับให้เพิ่นบอกที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรจักหน่อยนะครับผมที่อยู่บ้านใดก็ครับไอ้
แม่นครับผม บ้านท่าสำราญครับผม
บ้านท่าสำราญ
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับไอ้
098
098
678
678
1296
1296ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกกันนะครับแม่ที่แรกเปิดมาเบิ้งแม่สาวสะก่อนนะครับอันนี้แม่สาวนะครับยังไม่ทันได้ผสมแม่นว่าครับผม
ครับผม ยังครับเพิ่งได้เขียวคู่เดียว
เพิ่งได้แขวคู่เดียวเด้อครับพี่น้องนะครับส่วนสูงไอวัดมาหลายปานใดก็ครับ
135ครับแม่นี่
135เด้อครับพี่น้องนะครับดึงหมุนให้เบิ้งนะครับไอ้นะครับ135รับประกันให้เนาะส่วนสูง
35 บวก รับประกันครับส่วนสูง
นะครับเอาไก่พ่อผสมไหมครับไอ้
ใกล้แล้วครับขึ้นหลายรอบแล้ว
เอานะครับผม
แต่ไม่ผสม
บ่ทันได้ผสมนะครับสำหรับผู้ใดอยากหาแม่สาวนะครับไปผสมเองนะครับเลือกพ่อใส่เองนะครับจะได้ถูกใจเจ้าของว่ามักพ่อนั่นพ่อนี่อยากผสมกับตัวนี้นะครับผมเป็นสัตว์หลายรอบแล้วก็เอาไปเลือกผสมเอาครับพี่น้องนะครับฟังราคานะครับอ้ายเปิดหลายไปไหนครับแม่สาว
แม่สาวนี่เปิดเลย69,000ครับ
60,000กับอีก 9,000ด้วยครับพี่น้องนะครับรับประกันส่วนสูงให้135เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
135เพิ่นรับประกันให้เด้อครับพี่น้องนะครับแม่สาว
เงา แม่นครับผม
นะครับ 69เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับเป็นแม่สาวเป็นสัตว์หลายรอบได้เอาไปผสมเอานะครับ
ต่อรองได้ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปตัวใดครับไอ้เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ท้องเนาะนะครับมีแม่ท้องอยู่ตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
แม่นี่ แม่ท้องได้สิเข้า2 เดือนแล้ว
อาจจะเข้า2 เดือนแล้วนะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
นะครับแม่ท้องจะเข้า2 เดือนแล้วนะครับท้องก็พอได้อยู่ครับไอ้
ท้องผสมโตครับแม่นี่
อันนี้ท้องค้มโตด้วยพี่น้องนะครับท้องค้มโตก็คือผสมจริงนะครับพอคุ้มฝูง
แม่นครับผม ผสมจริงครับผม
<coughs> ในท้องในจักเดือนแล้วครับไอ้
ท้องได้2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าๆตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
<coughs> ท้องที่ใดครับไอ้ขออภัยครับพี่น้อง
แม่นี่ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องนะครับส่วนสูงเท่าไหร่ก็ครับ
นี่กันเขา ส่วนสูงก็134ได้อยู่ครับตัวนี้
ประมาณ3 3 3 3 4 บวกขึ้นนะครับพี่น้องนะครับบ่มีตำหนิอะไรน้อยเนาะ
แม่นครับผม บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้รับประกันท้องให้พอคุ้มโตนะครับพอคุ้มฝูงนะครับราคาเปิดไปหลายปานใดครับไอ้แม่นี่
แม่นครับผม ราคาเปิดไป49ครับ
49,000 ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากเลี้ยงควายด้วยครับพี่น้องนะครับงบบ่หลายกับเบิ้งราคาตามงบประมาณนะครับมื้อนี้ข้อไอ้มิตรเล่าก็มีราคาที่พ่อจะไปมาได้นะครับสำหรับผู้กระเป๋ามานะหลายท่านบอกว่าไปเบิ้งงัวเงินแสนเงินล้านเบิ้งควายเงินแสนเงินล้านจังใดก็บ่ถึงนะครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง
เนี่ยไปล้างน้ำออกนี่ก็งามแล้วครับ
นะครับ ผม
เกือกต้มกันไหม
นะครับควายเพิ่นเลี้ยงอยู่น้ำไผ่น้ำหน้าครับพี่น้อง <laughs> มันก็เล่นตมเป็นเรื่องปกตินะครับผมนี่ทุกโตเลยพี่น้องนะครับเล่นตมทุกโตนะครับควายก็คือมักนอนน้ำนะครับนอนขี้ตมครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ราคาเปิดได้บายอีกรอบนึงได้
49,000ครับ
49,000นะครับได้ควายแม่ท้องนะครับผมเดี๋ยว
โอ้เปิดถือพ่อ
<laughs> เดี๋ยวนะครับผมถือแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับแม่ลูกตัวผู้นะครับสำหรับผู้บ่อยากเลี้ยงโดนนะครับอยากเห็นลูกเลยนะครับลูกไงเนี่ยก็แบ่งออกก็ได้ทุนขึ้นจาก
แม่ลูกก็มีครับ
เครื่องนะครับให้แม่ติดท้องนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่นครับผม
ลูกที่ไหนล่ะครับนี่
นี่ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับแม่นี่ ลูกผู้
ลูกผู้ครับผม นั่นลูกไปแล้ว
เอาลูกนะครับผม ลูกตัวผู้นะครับเดี๋ยวจูง ไปหาลูกเพิ่นก็ได้นะครับ
จุงแม่หาลูก
เอาครับแม่วัดส่วนสูงมาเท่าไหร่ครับ
133ครับ
133เด้อครับพี่น้องนะครับ133นะครับแม่เพิ่นได้ผสมลูกเป็นลูกโตที่แรกนะครับลูกโตผู้ นะครับได้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นน่ะ
ลูกได้เดือนกว่าๆครับสิเข้า2 เดือน
ลูกได้เดือนกว่าๆนะครับราคาเปิดรายไปได้ครับคู่แม่ลูก
แม่ลูกนี่เปิดไว้69,000ครับผม
69,000ได้แม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับผมลูกโตผู้
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับผมเลี้ยงไปจักน้อยลูกเป็นบ้าวกับแบ่งออกได้แม่กับผสมให้มันติดท้องใส่พอหลอดดีๆจักน้อยนะครับปรับเรื่องของ
ครับผม
ส่วนสูงแล้วก็เนื้อหนังจักน้อยนะครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ แม่ลูกถือว่าบ่แพงนะครับ6กว่าๆนะครับผม
ครับผมแม่ยังสดอยู่ครับ
แม่สดดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งโค้มต่อไปนะครับเอาตัวไหนครับไอ้
คุณครับไปคุณเลยแม่ม่าน
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ท้องครับพี่น้องนะครับ
โอ้มีแต่ตัวเกลือขี้ตม
มีแม่ท้องนะครับเอาไปล่างขี้ตมออกงามแล้วพี่น้องนะครับผม <laughs> อันนี้ควายเพิ่นเลี้ยงนะครับเพิ่นว่าอยู่กลางโคงกลางทาเปิดราคาแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เสื้อถือว่าบ่มันเลี้ยงอยู่คอกอัดอาหารขุนคักๆนะครับอันนี้มาปล่อยกินหญ้าอยู่น้ำทงจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ
ปล่อยเลยครับผม
มักควายบ้านๆนะครับหลายท่านว่านะครับเอาแบบบ้านๆนะครับเอามาเลี้ยงมาปล่อยเพราะจังใดพี่น้องเอาไปเลี้ยงบางคนก็บอกว่าเอาไปเลี้ยงไปลาม
แม่นี่งามเลยครับแม่นี่ ยอด
นะครับบ่มีเวลาขุนอาหารนะครับ ก็หากินน้ำทงน้ำทาได้อันนี้เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่ท้องครับแม่นี่
ติดท้องจะเดือนแล้วครับแม่นี่
ท้องสิเข้า3 เดือนแล้วครับ
ท้องจะเข้า3 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง
ท้องกับพอดอน
นะครับ ท้องกับพอควายเผือกคุ้มฝูงบ่ครับ
แม่นครับผมแม่นครับพุ่น
เผือกคุ้มฝูงเด้อพี่น้องนะครับท้องพอดันตัวนี้ประกันท้องได้ไป
ประกันได้ครับผม
ประกันท้องเลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้ประกันท้องแล้วท้องที่ใดในท้อง
ท้องที่4ครับ
ท้องที่4นะครับส่วนสูงวัดมาหลายปานใดก็ครับ
135บวกครับ
135บวกบ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ
บ่มีตำหนิครับแม่นี่
บ่มีตำหนิให้รับประกันท้องฟังราคานะครับบัดนี้หลายปานใด
แม่นี่เปิดไว้70ครับ
เปิดไว้70ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับ 70,000ต่อรองได้นะครับของไอ้มิตรนะครับพี่น้องนะครับติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ต่อได้ครับแม่นี่ 098
098
678
678
1296
1296นะครับผมไอ้มิตรนะครับโพ้นทอง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกอีกคู่นึงนะครับ
แม่ลูกแล้วก็แม่นางน้อย
เบิ้งแม่ลูกแล้วก็ไปเบิ้งแม่นางน้อยครับพี่น้องนะครับ
โอ้มีตัวเกือกขี้ตัวมุนออกๆอยู่
เอานี่แหละมันจังสดเลี้ยวๆเลยพี่น้องนะครับเล่นชีตมบางทีแหละครับอากาศร้อนควายมันก็ลงไปนอนน้ำเป็นเรื่องปกตินะครับ
นี่ก็แม่ลูก
สำหรับผู้อยากได้กับมาเบิ่งอีกชัดเจนอีกรอบนึงก็ได้นะครับผมหรือให้เพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นถ่ายคลิปให้ไม่ก็ได้ในไลน์เด้อพี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้น้ำเพิ่น อันนี้แม่ลูกตัวผู้นะครับผมลูกที่ไหนล่ะครับอ้าย
ครับผม อันนี้ลูกตัวที่สองครับตัวที่สาม
ลูกตัวที่สองเนาะนะครับ
ประมาณนี้ครับ
นี่ครับลูกเชื่องดีครับพี่น้องนะครับ
ลูกผู้
จับใบได้เบิดนะครับเอาไปหาแม่เร็ว นะครับ ลูกที่สองเนาะ
ครับผม
แม่วัดส่วนสูงอะไรไปไหนครับ
แม่ได้130อยู่ครับ
130นะครับผม เอาครับอันนี้ลูกตัวผู้แม่พันธุ์ได้ผสมนะครับเนาะ
ยังครับผมแม่ท้องว่าง
เอาครับเปิดไลฟ์ไปไหนครับคู่แม่ลูก
แม่นี่ก็เปิดไป67ครับ
60,000กับอีก 7,000 นะครับผมราคาแม่ลูกเด้อพี่น้อง67ยังต่อรองได้นะครับ
แม่นครับผม ต่อได้ครับผม
เอานะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวผู้นะครับไปเนาะนะครับแม่ลูกนะครับ
ครับผม
เอาควายทุกตัวนะครับออกจากคอกเพิ่นคันว่าท้องเพิ่นตรวจให้อัลตราซาวด์เด้อพี่น้อง
อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
ในเรื่องของตำหนิเพิ่นกับเบิ้งให้นะครับ รับประกันให้พร้อม
รับประกันขึ้น
นะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งแม่สาวนะครับแม่สาวสาวน้อย
แม่สาวน้อย ราคาประหยัดครับ
ตัวนี้แม่สาวน้อยราคาประหยัดนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงมาซะก่อน จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่นนี่
อายุบ่ครับ ว่าสิได้ขวบนี่แหละครับ
ได้ขวบหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับขวบหนึ่งเป็นควายแม่สาวนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ 125โดยประมาณ
120ได้อยู่ครับ125 ครับผม
นะครับหลายไปไหนครับแม่สาวตัวนี้เปิดไว้
แม่นี่เปิดไป34,000ครับ
30,000กับอีก 4,000 ครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
34,000ควายแม่สาวด้วยครับพี่น้อง
เชื่องครับหูดี
นะครับเชื่องนะครับเบิ้งถ่ายจักหน่อยนะครับหาง ยาวดีพี่น้องนะครับหางบ่เขินปานใดนะครับ หางบ่เขินปานใดนะครับวงเขา หน้าก็สวยนะครับ อันนี้ราคาห้องนะครับพี่น้องบ่แม่นราคาสุดท้ายนะครับอย่ามาต่อน้ำเพิ่นเอานะครับน้ำไอมิดอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ 30,000 เท่าไหร่ครับไอ้
34,000ครับ
34,000 ครับพี่น้อง
ครับผม
นะ 34,000 นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งผู้พ่อพันธุ์มีสองมาเบิ้งผู้อนาคตพ่อพันธุ์ของเพิ่น
โต
นะครับเป็น
ลูกเก่าเลยครับตัวนี้
ผู้บ่าวขึ้นไม่พี่น้องอายุจักปีแล้วครับ
อายุได้14-15 เดือนนี่ครับ
14-15 เดือนยังบ่ถึงปีเด้อพี่น้องนะครับโอ้เบิ่งครับถูขาหนาเล็บใหญ่ๆนะครับ
แม่นครับ
สิเลี้ยงก็ได้เป็นพ่อพันธุ์ก็ดีนะครับ เลี้ยงไปขุนนะครับส่วนสูงก็อยู่135ฮอดบ่
ฮอดครับ
135ได้เด้อครับพี่น้อง14-15 เดือน นะครับเพิ่นว่าเป็นลูกสายใดก็ครับ
ลูกเก่าเลยครับ
ลูกเก่าเจริญบ่ครับ
ครับผม
เอาเบิ้งม่วงหนาวเด้อครับพี่น้องนะครับผู้เบิ้งเป็นนะครับเบิ้งช่วงหน้าอกขาไตขาหนานะครับผมเอาราคาเปิดไลฟ์ไปนะครับผู้
บักนี่เปิดไว้50ครับ
50,000ถ้วนๆนะพี่น้องนะครับ
แม่นครับผม
ต่อรองได้บ่มีตำหนิหม่องใดพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งถ่ายจักหน่อยนะครับผัวหางจับลึกนะครับผม
ไทยก็ดี
ถ่ายดีนะครับผัวหางจับลึก เอางามครับพอนี่ใครอยากได้ไปคุ้มฝูงราคาห้อง50,000ยังต่อรองได้ครับนะครับแต่พูดถึงว่าเอาไปขุนก็ได้เป็นพ่อพันธุ์ก็บ่ได้หนีราคาไปไกลปานใดนะครับของไอ้มิตรก็ถือว่าบ่แห้งครับสำหรับผูตัวนี้ นะครับเบิ้งถูกขาหนาใหญ่ๆครับพี่น้องอกกว้างๆนะครับเบิ้งเล็บ นะครับเล็บใหญ่ดีครับพี่น้อง
เอาไปกินหัวอาหารดีๆ
50,000 เองนะครับเอาไปอาบน้ำถ้าแหลกท่าหยังสิก็งามปานลงสนามพุ่นแล้วพี่น้อง
แม่นครับผม
หนารอครับพี่น้องเบิ้งนะครับเป็นควาย นะครับวงเขานะครับบานงามนะครับ เอาครับเดี๋ยวเบิ้งควายเผือกเนาะนะครับเพิ่นว่ามีผู้เผือกนะครับผู้เผือกตัวนี้ก็เป็นควายที่ผสมเป็นไหมครับตัวนี้
ควายเผือกครับ ผสมเป็นแล้วครับ
ผสมเป็นแล้วเนาะ
ครับผม
ผู้เผือกด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นควายอายุถึง3ปีไหมครับ
ประมาณครับ
ประมาณ3ปีแล้วนะครับส่วนสูงก็อยู่โดยสายตา135ได้อยู่เนาะ
ได้ครับผม
35นะครับผม
เอาไปคุ้มฝูงได้สบาย
เป็นคุ้มฝูงได้สำหรับผู้มักผู้เผือกด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เล่นขี้ตมจักหน่อยพี่น้องอาบน้ำล้างออกจักหน่อยก็สีก็สีงามดีเปิดร้านไปไหนครับตัวผู้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้50,000คือกันครับ
50,000คือกันเด้อพี่น้องซ้ำกันกับผู้ตัวดำนะครับแต่ตัวนี้เป็นงานแล้วพี่น้องผสมเป็นแล้วนะครับ
แม่นครับผม เปิดราคาเนื้อให้เลย
จะเข้า3ปีราคาเนื้อส่งตลาดนี่แหละพี่น้อง เข้าตลาดก็กินราคาเกณฑ์นี่แหละพี่น้องสำหรับผู้มีตัวผู้อยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับอยากเทียบราคานำเบิ่งนะครับก็ราคานี่แหละครับถ้าตามที่เฮาเห็นกันในตลาดนะครับสำหรับผู้สนใจก็มาเยี่ยมมาชมอยู่คอกไอมิดนะครับย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับอ้าย
098
098
678
678
1296
1296นะครับ
ผม
ผูกล่ามได้ทุกตัวได้อพี่น้องนะครับเบิ้งครับปล่อยหุ่นดับกินน้ำทงน้ำทาเล่นขี้ตมนะครับ
ไปเลยครับ
เอาไปเลี้ยงก็สบายครับพี่น้องปล่อยลงทงความไว้ปล่อยลงไปเลย <coughs> ขออภัยพี่น้องครับปล่อยลงไปเลยครับพี่น้องนะครับผมน้ำทงน้ำทาปล่อยไปได้ทุกตัวนะครับหรือจะผูกจะล่ามได้เนาะ
ครับผม
บ่มีของแข้งของขานะเป็นเสือกทุกตัว
เป็นเสือกครับ
ควายมิตรเล่านะครับเลี้ยงบ้านๆนะครับ
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
กลางทงของแท้นะพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณได้มีหลายๆนะครับผม
ครับผม
จากลาไปสำนีเด้อครับพี่น้องมักน้ำอายเล่ากัจังมาเบิ่งเอาสะก่อนนะครับราคามื้อนี้ก็เอารุ่นราคาประหยัดนะครับหลายท่านว่ามักรุ่นราคาต่ำแสนนะครับหลักหมื่นนะครับก็พยายามจะหาหลายๆของหลายๆฟาร์มมาให้พี่น้องเบิ่ง
พ่อเลี้ยงครับ
ราคาหลักแสนกว่าเป็นล้านก็มีพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งติดตามลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเรื่อยๆครับพี่น้องมักควายพันธุกรรมหรือว่าควายเลี้ยงบ้านๆปล่อยให้ปล่อยหน้านะครับเลี้ยงน้ำทงน้ำทากินหญ้านะครับเห็นหญ้าอยู่หน้างามๆก็เอาไปกินครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปสำนีด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ